สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากศิษยาภิบาลนะครับ ต้องขอขอบคุณคุณเจฟฟรีย์นะครับที่ได้นำพวกเราเข้าสู่ความหมายของคำว่า Dal Segno ที่มีชื่อย่อว่า D S นะครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่รายการ Music Devotion ดนตรีน่าคิดนะครับนำเสนอรายการโดยสมาคมดนตรีคริสตจักรหรือ Church Music Association ครับ แล้ววันนี้ก็อยู่กับผมเจฟฟรีย์เช่นเคยครับผม เราจะได้เรียนรู้คำนี้ครับ สำเนียงอิตาเลียนจะออกเสียงว่า Dal Segno ครั้งเดียวพอนะครับ ซึ่งถ้าเราออกสำเนียงแบบอังกฤษก็จะง่ายกว่าหน่อยนะครับ คือเราจะออกว่า Dal Segno นะครับคำว่า Dal เนี่ยถ้าแปลเป็นภาษาอังกฤษจะแปลว่า from the นะครับ ส่วนคำว่า segno ก็จะแปลว่า sign ครับ ซึ่งแปลเป็นภาษาไทยก็คือเครื่องหมายหรือสัญลักษณ์นั่นเองครับ ซึ่งความหมายของสัญลักษณ์นี้ก็คือให้เรากลับไปเล่นณจุดที่มีสัญลักษณ์นั้นกำหนดอยู่นั่นเองนะครับ โดยสัญลักษณ์นี้เราจะต้องจำสองแบบนะครับ ทั้งที่เป็นตัวย่อคือตัว D จุด S จุด และอีกแบบหนึ่งคือเป็นตัว S ที่มีเครื่องหมายเปอร์เซ็นต์พาดอยู่นะครับ ทีนี้เรามาดูตัวอย่างการอ่านโน้ตที่มีสัญลักษณ์ Dal Segno กันนะครับผม ตัวอย่างนี้มีทั้งหมด สี่ ห้องนะครับ โดยเราจะเริ่มเล่นตั้งแต่ห้องที่ หนึ่ง ไปจนจบห้องที่ สี่ และในห้องที่ สี่ เนี่ยเราจะเห็นสัญลักษณ์ D S นั่นหมายความว่าเราจะต้องกลับไปเล่นณจุดที่มีสัญลักษณ์ Dal Segno วางไว้อยู่ณห้องที่ สอง นั่นเองครับ แล้วเราก็เล่นตั้งแต่ห้องที่ สอง จนจบครับผม และเมื่อเราเข้าใจแล้วนะครับ ให้เรามีโอกาสที่จะได้ฟังคำแบ่งปันความหมายที่อาจจะเกี่ยวข้องกับฝ่ายจิตวิญญาณของเราจากอาจารย์ศึกษาครับ
ในชีวิตของเรานะครับ คำว่า D S มีความหมาย เชิงจิตวิญญาณครับ เรารู้ว่าพระเจ้านั้นทรงมีแผนการให้กับ พวกเราทุกๆคน ทรงมีพระประสงค์ที่กำหนดไว้ล่วงหน้าให้กับเราทุกคน ชีวิตของเรานะครับถ้าลองถอยกลับไปดูพี่น้องครับเราจะพบว่ามีสัญญาณจากพระเจ้า มีการทรงเรียกของพระเจ้ามีแผนการของพระเจ้าเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆในชีวิตของเรานะครับ และเราในชีวิตของเรานั้นหลายๆครั้งทีเดียวเราก็เห็นถึงการย้อนกลับไปมีการวนเวียนหมุนเปลี่ยนแล้วก็ทำให้เราทั้งหลายย้อนกลับไปที่เดิม คำว่า D S นั้นมีความหมายว่าเราจะต้องกลับไปเริ่มต้นใหม่ และต้องหา หาทรายครับก็คือสัญญาณหรือสัญลักษณ์ของเครื่องหมายดนตรีชนิดนี้ เพื่อที่เราทั้งหลายจะได้กลับไป ย้อนอีกครั้งหนึ่งรีสตาร์ทชีวิตของเราใหม่นะครับ และเราจะสังเกตเห็นแบบแบบแผนและลวดลายที่พระเจ้าถักทอขึ้นมาในชีวิตของเราในขณะเดียวกันครับเราก็จะเห็นรูปแบบ ที่ชัดเจนมากขึ้น แต่เพื่อให้เราได้ก้าวต่อไปด้วยความมั่นใจ ผมอยากจะมอบพระวจนะของพระเจ้าตอนหนึ่งให้กับพี่น้องครับ พระเจ้าได้ถักทอเราในครรภ์มารดา ในชีวิตของเรานั้นเราต้องการแผนที่ครับ ขณะที่เราต้องการแผนที่พระเจ้าประทาน Google Map ให้กับเราเลยนะครับพี่น้องคงใช้ Google Map เป็นนะครับ Google Map นั้นเนี่ยถ้าเราต้องการจะเดินทางจากที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่งเราก็สามารถที่จะกด Google Map แล้วก็ไปที่จุดเริ่มต้นจุดเริ่มต้นอยู่ที่ไหนและจุดสิ้นสุดอยู่ที่ไหน พี่น้องครับเรามีแผนที่เดินทางครับเรามีหนังสือเพื่อที่จะให้รายละเอียดเดินทางชีวิตของเรานั่นก็คือพระวจนะของพระเจ้าพระคริสตธรรมคัมภีร์นั่นเอง ในขณะเดียวกันครับพระเจ้าก็ไม่เพียงแต่ประทานไกด์บุ๊ก หรือว่าหนังสือที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางไปนั่นไปนี่จะเดินทางด้วยวิธีอย่างไรแต่พระเจ้าก็ประทาน ไกด์ให้กับเราด้วยก็คือผู้นำทางนั่นก็คือพระวิญญาณบริสุทธิ์ ฉะนั้นพี่น้องครับในชีวิตของเรานั้นมีหลักประกันอยู่สองชั้นในการดำเนินชีวิตแต่ละวัน ประการแรกก็คือ ชั้นแรกก็คือพระวจนะของพระเจ้าครับและชั้นที่สองคือพระวิญญาณบริสุทธิ์ครับซึ่งทำให้เรานั้นเดินทางชีวิตไปถึงจุดสิ้นสุดได้ ขอพระเจ้าอำนวยพระพรนะครับหลายครั้งทีเดียวในชีวิตของเรานั้นต้องกลับไปเริ่มต้นใหม่นะครับและเราต้องหาสัญญาณหรือสัญลักษณ์นี้ให้เจอครับสัญญาณนี้ก็คือการทรงเรียก สัญญาณนี้ก็คือ ไม้กางเขนครับขอพระเจ้าอำนวยพระพรพี่น้องที่รักทุกท่านสวัสดีครับ
ฉันเคยฟังเรื่องราวมามากมาย ไม่สนใจเพราะเป็นแค่นิยายที่มาขายให้ความสุข จบแล้วมันก็ทุกข์ไม่เปลี่ยนไป ยังเป็นเหมือนเดิม เธอเข้ามาทำให้ฉันเข้าใจ ไม่เหมือนใครที่เคยได้พบเจอไม่บังคับให้ฉันเปลี่ยนแต่ให้ฉันได้ฟังเสียงในจิตใจ ของฉันเอง เพราะว่าเสียงที่ดังที่สุดคือเสียงในหัวใจไม่ใช่เสียงของคนมากมายที่ทำให้หลงไปแต่เป็นเสียงของพระเยซูกระซิบในหัวใจโอบกอดฉันเปลี่ยนฉันให้เป็นคนใหม่ นี่คือเสียงของความรักที่ดังก้องในหัวใจตลอดไป ไม่ต้องการอะไรอีกมากมาย แค่ได้ฟังเรื่องราวของพระองค์ได้เรียนรู้พบคำตอบ เปลี่ยนฉันด้วยความรักที่มั่นคง ในทุกๆวัน เพราะว่าเสียงที่ดังที่สุดคือเสี ยงในหัวใจไม่ใช่เสียงของคนมากมายที่ทำให้หลงไปแต่เป็นเสียงของพระเยซูกระซิบในหัวใจโอบกอดฉันเปลี่ยนฉันให้เป็นคนใหม่ นี่คือเสียงของความรักที่ดังก้องในหัวใจตลอดไป เพราะว่าเสียงที่ดังที่สุดคือเสียงในหัวใจไม่ใช่เสียงของคนมากมายที่ทำให้หลงไปแต่เป็นเสียงของพระเยซูกระซิบในหัวใจโอบกอดฉันเปลี่ยนฉันให้เป็นคนใหม่เพราะว่าเสียงที่ดังที่สุดคือเสียงในหัวใจไม่ใช่เสียงของคนมากมายที่ทำให้หลงไปแต่เป็นเสียงของพระเยซูกระซิบในหัวใจโอบกอดฉันเปลี่ยนฉันให้เป็นคนใหม่ นี่คือเสียงของความรักที่ดังก้องในหัวใจนี่คือเสียงของความรักที่ดังก้องในหัวใจตลอดไป